กราบสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ ต้นชวนชมของน้องมนนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ต้นชวนชมของน้องมนกลายเป็นบ้านนกนะคะ FC เห็นไหม ต้นชวนชมของน้องมนกลายเป็นบ้านนกเฉยเลยนะคะ นี่กำลังออกดอกด้วยนะคะเนี่ย ชวนชมกำลังออกดอก เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่หน่อยนะคะ ปุ๋ยบำรุงดอกนะคะ ปุ๋ยบำรุงดอก ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฝนตกบ่อยนะคะ ฝนตกบ่อย ฝนตกประจำ ก็เลยไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่ จากชวนชมกลายเป็นบ้านนกนะคะ นกมาทำรังอาศัยอยู่เฉยเลยนะคะ แต่น้องมนก็ไม่ได้ทำลายรังของเขานะคะ เพราะว่าสงสารเขากว่าเขาจะทำรังได้ มันก็ใช้เวลาตั้งนานนะคะ กว่าจะทำรังได้รังหนึ่งเนาะ ก็เลยไม่อยากจะทำลายความเพียรของเขา สงสารเขานะคะ เหมือนเรากำลังทำบ้านอย่างเงี้ย แล้วพายุมาถล่มบ้านเราพังยับอย่างเงี้ย บ้านเราหายไปกับพายุเงี้ย เราก็ร้องไห้เหมือนกันนะคะ เราก็เสียดายบ้านของเรา แล้วทีเนี้ยนกเขาทำบ้านทำรังที่ไหนเงี้ย ก็ไม่อยากจะทำลายบ้านของเขา สงสารเขากว่าเขาจะสร้างรังได้นะคะ รังหนึ่งเล็กๆเนาะ มันก็ใช้เวลาแล้วก็เหนื่อยเอาการเหมือนกันนะคะ จากนกตัวเล็กๆกว่าจะสร้างรังได้ใหญ่โตเนี่ย เขาก็บินไปบินมาไม่รู้กี่รอบนะคะ เพื่อที่จะคาบเอาเศษหญ้ามาทำรังนะคะ น้ำเริ่มจะลดลงแล้วนะคะ เริ่มลดลงเยอะแล้วน้ำนะคะ อนาคตน้องมนก็จะปิดตาน้ำจะปิดท่อน้ำข้างบนนะคะ จะไม่เอาน้ำแล้วนะคะ ไม่ให้น้ำไหลผ่านมาตรงคลองของน้องมนแล้ว เพราะว่ามันเยอะเกินให้น้ำมันไหลเข้าทางเดียวก็พอ ก็คือทางทุ่งนาทางทิศใต้นี้นะคะ คือให้น้ำไหลเข้าทางนี้ก็พอแล้วนะคะ น้องมนจะปิดตาน้ำข้างบนตรงริมถนนโน้นนะคะ น้องมนจะปิดท่อน้ำเลยนะคะ ไม่ให้น้ำไหลผ่านมาทางนี้นะคะ เพราะว่าน้ำมันเยอะเกินแล้วทำให้มันท่วมคลองนะคะ แล้วก็ท่วมต้นไม้ของน้องมน ให้มันไหลเข้าทางเดียวก็คือทางด้านหน้าโน้นนะคะ ต้นหม่อนเบอร์รี่กำลังโตนะคะ เดี๋ยวก็ได้เก็บกินนะคะ ยืนอยู่บนบ้านแล้วก็เก็บกินลูกหม่อนมันเบอร์รี่นะคะ นี่นะคะ ต้มใส่ไก่ก็อร่อยนะคะ FC ต้มไก่ใส่ใบหม่อนนี่สุดยอดเลยนะคะ มะพร้าวก็กำลังโตสวยงามนะคะ โตวันโตคืนนะคะมะพร้าวกำลังสวยเลย ส่วนต้นนี้ที่แป้งร่ำแอบขึ้นมากินของแม่นะคะก็กำลังแตกยอดนะคะกำลังถอดยอดออกมาใหม่กำลังโตนะคะต้นนี้นะคะ รอดนะคะทีแรกนึกว่าก็จะไม่รอดนะคะ ส่วนตะไคร้หอมนี่ก็โอ้ยนะคะโตวันโตคืนนะคะงามวันงามคืน ใบหอมหอมค่ะ FC ใบหอมมากๆเลย เอาไว้ ลมควันไล่ยุงให้กับแป้งร่ำนะคะที่ปลูกไว้นะคะ โอ้โห ดอกผู้ละหง คล้ายๆดอกชบานะคะ แต่เห็นเอ็ดมินน้องเรียกว่าดอกผู้ละหงนะคะโอ้ยร้อนแดดนะคะขอหลบร่มก่อนนะคะ FC แดดเผาน้องมน สวยงามมากค่ะดอกผู้ละหงนะคะ ก็ เดินมาระเบียงนะคะเดินมาระเบียงก็จะมีดอกไม้นะคะ ให้น้องมนได้เชยชมนะคะดอกไม้อยู่ระเบียงบ้านพอดีพอดีนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ มีดอกผู้ระหงอยู่ระเบียงบ้านสวยงามนะคะได้ชื่นชม หา โต๊ะเล็กๆนะคะมานั่งจิบกาแฟตรงระเบียงนี้นะคะหาโต๊ะเล็กๆมาช่วงหน้าหนาวเนาะ ช่วงหน้าหนาวก็มานั่งจิบกาแฟตรงระเบียงนี้นะคะ หน้าหนาวอากาศไม่ร้อนนะคะ มีดอกไม้ให้ชื่นชมงดงามนะคะน้องมนชอบดอกไม้สีขาวนะคะ เป็นคนที่ชอบดอกไม้สีขาวมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าดอกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสีขาวนี่สวยงามนะคะชอบมากขาวบริสุทธิ์จริงๆนะคะ ชอบมาก สวยงามจริงๆนี่ออกดอกเต็มต้นนะคะ ออกดอกเต็มต้นเลยนะคะ ผู้ระหงนะคะ ทีแรกน้องมนก็เข้าใจว่าเป็นดอกชบานะคะเพราะดูคล้ายกับดอกชบามากๆเลยนะคะ นี่ก็ออกช่อดอกเต็มเลยเนี่ยนะคะเนี่ยกำลังบาน ส่วนดอกชบาอยู่โน่นนะคะอยู่ข้างล่างนะคะดอกชบาใบเขาจะ สามแฉกใบเขาจะเป็นแฉกนะคะ ดอกชบาสีชมพูโน่นนะคะ ค่ะ อันนั้นคือดอกชบานะคะดอกชบาสีชมพูนะคะ ใบเขาจะเป็นใบใหญ่ๆเป็นแฉกๆนะคะ ไม่เหมือนผู้ละหงนะคะ อันนี้ใบเขาจะกลมนะคะใบจะกลมเรียว อันโน้นใบจะแหลมๆแฉกๆนะคะดอกชบาดอกชบาสีชมพูมีอยู่3ต้นนะคะ3พุ่มนะคะน้องมนจะปลูกไว้3พุ่ม เอาไว้ให้แป้งร่ำชื่นชม แป้งร่ำ แป้งร่ำเอ้ย แป้งร่ำ แป้งร่ำ แป้งร่ำกินหญ้าอะไรลูก ไหนดูสิ โอ้ แป้งร่ำกินหญ้าอะไรคะ โอ้ เป็นหญ้าที่พ่อซื้อมาให้นะคะ เป็นหญ้าที่พ่อสั่งซื้อมาให้ นะคะ หญ้าเขียวๆนะคะ แป้งร่ำ แป้งร่ำเอ้ย ท้องป่องแล้วลูก ท้องป่องแล้ว ท้องป่องแล้ว น้องปอง น้องปอง ปองเอ้ย ปองเอ้ย พอแล้วลูก อิ่มแล้วลูก ท้องจะระเบิดแล้ว ปอง ปองเอ้ย <laughs> แม่มนเปลี่ยนชื่อให้นะคะ เป็นน้องป่องนะคะ มะพร้าวต้นนี้สวยมากค่ะ FC นี่นะ สวยงามมากนะ มะพร้าวต้นนี้ก็กำลังสูงกำลังโตนะคะกำลังจะได้ร่มเงานะคะ กำลังจะได้ร่มเงาจากมะพร้าวต้นนี้นะคะ เพราะว่ามุมนี้ร้อนสุดๆเลยค่ะ FC คือมันไม่มี ต้นไม้ใหญ่ที่จะเป็นร่มเงา ให้กับระเบียงบ้านได้เลยนะคะ ไม่มีต้นไม้ใหญ่เลย มันโตไม่ทันนะคะ อย่างดอนหญ้าเนี่ยก็โตไม่ทัน มันไม่สูงมันก็เลยเวลาแดดส่องมานี่มันร้อนมากๆเลย อากาศร้อนหน้าร้อนนี่ร้อนสุดๆนะคะ ก็พอดีเนี่ยมะพร้าวกำลังจะโตนะคะโตวันโตคืนกำลังสวยงามนะคะ เดี๋ยวเร่งปุ๋ยอีกหน่อยนี่ใบเขียวมากเลยนะคะ เนี่ย ได้ปุ๋ยนะคะ น้องมนก็เร่งใส่ปุ๋ยได้ปุ๋ย แล้วก็ได้มูลแป้งร่ำด้วยนะคะ ได้ปุ๋ยสวยงามโตวันโตคืนแล้วนะคะ เริ่มจะขึ้นโคนแล้ว เนี่ย โคนเริ่มจะอวบแล้ว อีกหน่อยถ้าใบสูงขึ้นนะคะสูงขึ้นท่วมหลังคาบ้านเนี่ยก็จะเป็นร่มเงานะคะตรงนี้ก็จะร่มเย็น ตรงนี้ก็จะไม่ร้อนนะคะตรงหน้าบ้านนะคะจะไม่ร้อนนะคะ ตอนนี้ร้อนมากเลยแดดมันส่องนะคะ รีบๆโตนะแดดร้อนแดดส่องไม่มีที่นั่งเลย แอดชัยก็ไลฟ์สดขายของ ไลฟ์สดขายของทุกเช้านะคะ FC สนับสนุนสินค้าได้ที่เบอร์ 0989626422 หรือทักไลน์แอดชัยนะคะ E27GRG นะคะ ทักไลน์นะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สอบถามโปร3ราคาได้เลยนะคะเดือนกันยายนนี้มีโปรทำครัวนะคะมีโปรทำครัว ก็คือสั่งซื้อสินค้าครบ500 บาทขึ้นไปนะคะ มี ของแถมให้ในมูลค่า100 บาทนะคะ ท่านจะเลือกเอาอะไรก็ได้เป็นของแถมนะคะ ได้หมดไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกจะเป็น ปลาหมึกนะคะแพ็คละ100 บาทนะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ ดอกไม้กำลังงามคุณนายตื่นสายถ้าได้แดดเนี่ยถ้าหมดหน้าฝนเนี่ย เขาจะงามนะคะเพราะว่าคุณนายตื่นสายนี่เขาชอบแดดเขาไม่ชอบฝน ถ้าฝนตกทุกวันทุกวันเนี่ยคุณนายตื่นสายเขาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะใบ เขาจะเน่าจะเปื่อย ถ้าแดดออกเนี่ยหมดฝนเนี่ยเขาก็จะสวยงามเขียวสดใสนะคะ อันนี้ก็คือ เหลืองชัชวาลนะคะ เหลืองชัชวาลนี่คือเป็นไม้เลื้อย เป็นไม้ดอกนะคะไม้ดอกไม้เลื้อยนะคะสีเหลืองนะคะ สีเหลือง แต่เสียอย่างเดียวนะคะเขาจะร่วงไวมากเลยสีเหลืองสวยนะคะ แต่เสียอย่างเดียวเขาจะหลุดร่วงไวมากอายุสั้นมากนะคะเหลืองชัชวาลนะคะ แต่เวลาเขา เป็นกำแพงเนี่ยปลูกใส่กำแพงล้อมกำแพงเนี่ยเขาจะสวยมากๆเวลาเขาออกดอกพร้อมกันเนี่ย ดอกเขาจะเป็นสีเหลืองสวยนะคะสวยมากๆนะคะ สวยมากๆเรียกว่าดอกเหลืองชัชวาลนะคะ เหลืองชัชวาล ชื่อนี่แบบ ชื่อนี่ ดีมากๆนะคะ เจียวมือเจียวมือ มือเขาเหนียวมากค่ะ FC มือเขาจะเหนียวมากๆเลย เหลืองชัชวาลนะคะ กำลังงามนะคะเนี่ยกำลังงาม ก็ให้เขามาเป็นรั้วเป็นกำแพงนะคะให้น้องมนนะคะ เอาไป แยกไปคนละทางนะคะ สายหนึ่งไปหน้าบ้านอีกสายหนึ่งก็ ไปอีกทางหนึ่ง นี่นะคะ ให้เขาไปคนละสายนะคะ ให้เขาเลื้อยไปคนละสาย เลื้อยไปคนละทิศละทาง นะคะ เลื้อยมาทางนี้ เลื้อยมาทางนี้ ร้อนเลื้อยมาค่ะ FC ร้อนมาก คือร้อนแบบ เผาไหม้เลยนะคะ ออกไปไหนไม่ได้เลยร้อนเผาไหม้เลยกลางวันนี้ทำสวนไม่ได้เลยนะคะ FC กลางวันทำสวนนี่คือไหม้เลยนะคะแดดนี่ไหม้เลย ถุงทอง ถุงทอง ถุงทองทำไรลูกถุงทองเอามาเล่นข้างนอกอะลูก ถุงทองเข้าบ้านไปมันร้อนลูกปะ ถุงทองเอ้ย ถุงทองเข้าบ้านสิลูกมันร้อนไปไปเร็วๆนี่นะคะนั่นน่ะสองแมปสองแมปอยู่นั่นนั่นน่ะ ถุงทองเข้าบ้านแล้วมันร้อนลูก เดี๋ยวช็อกไปเดี๋ยวช็อกเร็วๆเข้าบ้านเร็วๆ เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย เข้าบ้านเร็วๆ นั่นน่ะ เข้าบ้านเลยลูกเดี๋ยวร้อนเร็วๆเดี๋ยวช็อกเร็วๆ ถุงทองแพ้อากาศร้อนนะคะ ร้อนมากๆจะช็อกเลย ฝากไปแม่ FC ทั่วโลกนะคะ เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาเข้ามารับชมคลิปจนจบค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพดีแข็งแรงทุกท่านนะคะ กราบสวัสดีค่ะ แป้งล่ามกิน24 ชั่วโมงค่ะแม่แม่ FC นะคะ